ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับที่มีการแชร์ข้อมูลไปยังโลกออนไลน์เนี่ยนะครับว่าใบกระเพราเนี่ยถ้าทานวันละครึ่งขีดนะครับก็สามารถที่จะต้านเชื้อโควิด -19 ได้ตรงนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ออกมายืนยันในเรื่องนี้แล้วนะครับเราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับครับในกรณีที่มีการแนะนำว่าการกินใบกะเพราสดปริมาณวันละครึ่งขีดหรือ50กรัมเนี่ยช่วยต้านเชื้อโควิด -19 ได้ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขได้ชี้แจงว่าขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานในงานวิจัยที่ชัดเจนว่าการรับประทานใบกระเพราในปริมาณครึ่งขีดสามารถต้านไวรัสโควิด -19 ได้แม้จะมีงานวิจัยของต่างประเทศซึ่งใช้การวิเคราะห์โครงสร้าง3มิติของสารเคมีที่มีอยู่ในสมุนไพรเนี่ยนะครับซึ่งพบว่าสารที่พบในสมุนไพรกระเพราเนี่ยสามารถจับกับตัวรับไวรัสโควิด -19 ในร่างกายได้แต่ทั้งนี้ข้อมูลงานวิจัยในลักษณะนี้เป็นเพียงข้อมูลการวิจัยเบื้องต้นเท่านั้นไม่สามารถพิสูจน์ว่ายับยั้งได้จริงหรือไม่คงต้องทำงานวิจัยในห้องทดลองและการทดลองในคนเพิ่มเติมต่อไปจึงจะสามารถยืนยันผลได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยกระเพราปริมาณ50กรัมสามารถรับประทานเป็นอาหารได้แต่ไม่ควรรับประทานติดต่อกันทุกวันอาจทำให้ปั่นป่วนในท้องได้เพราะใบสดของกระเพราเนี่ยมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งสามารถช่วยในการเจริญอาหารช่วยขับลมท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องบำรุงธาตุขับผายลมบรรเทาอาการจุกเสียดในท้องบรรเทาอาการหวัดมีฤทธิ์ลดความดันมีคุณสมบัติยับยั้งการเกาะกันของเกล็ดเลือดเพิ่มระยะเวลาแข็งตัวของเลือดรวมทั้งฤทธิ์ลดไขมันในเลือดและปริมาณคอเลสเตอรอลนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่มีการโพสต์และแชร์ต่อในขณะนี้จึงเป็นข้อมูลที่บิดเบือนขอความร่วมมือประชาชนนะครับไม่แชร์ไม่ส่งต่อข้อมูลดังกล่าวเพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นและเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะครับทั้งนี้นะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ www.dtam.moph.go.th หรือโทร 02-591-70073 เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยนะครับตามที่มีความเชื่อว่าการกินใบกระเพราสดวันละครึ่งขีดสามารถต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นั้นเป็นข้อมูลที่บิดเบือนนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ